ขณะนี้เรากำลังเดินทางเข้า บ้านแม่สุข ตำบลแม่สุข อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง มุ่งหน้าไปยัง ตำบลหัวเมือง อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ซึ่งที่ตำบลหัวเมืองนั้นจะมีน้ำตกแม่ปาย และน้ำแร่น้ำพุร้อนธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะพาท่านไป แช่น้ำร้อนกัน วันนี้เวลานี้ สี่โมงครึ่งเย็น ถ้าไปถึงนู้นอาจจะค่ำอาจจะไม่ได้เห็น ก็ต้องนอนพักแรมสักหนึ่งคืน บังกะโล หรือ รีสอร์ทไม่มี เราต้อง กางเต็นท์ ที่เตรียมมา นอนตามกระต๊อบ หัวไร่ไปนาหรือไม่ก็ ที่ป่าช้าของหมู่บ้านได้ ถ้านอนป่าช้าจะสะดวกสบายกว่าเนื่องจากว่ามีห้องน้ำ ไว้ขับถ่าย เวลาเราจำเป็นต้องขับถ่าย ก็สะดวกสบายดี ไฟฟ้ามีแต่อาจจะไม่ได้เปิด เนื่องจากว่า เขาปิด ไว้เพื่อป้องกันไฟรั่ว ดังนั้นเราก็ต้อง ก่อไฟ หรือว่าสุมไฟ ด้วยฟืนด้วยไม้กิ่งไม้แถวนั้นได้ ก็สามารถไล่ยุงไล่แมลงได้ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับ ถ้าต้องใครต้องการจะเข้าไปเที่ยวชมธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ก็สามารถ มาเที่ยวชมแบบนี้ได้ ก็เตรียมเสบียงมา เช่นอาหาร เครื่องดื่มน้ำชากาแฟ อะไรก็ได้ที่เราสามารถกินง่ายๆ ข้าวเหนียวเปล่า เรามาก่อไฟแล้วก็ใช้ข้าวเหนียวเป็นย่างไฟเป็นข้าวจี่ กินกับ ไก่ย่างปลาย่าง ก็ เป็นบรรยากาศที่ เหมาะและก็อร่อยตามตามสภาพของชุมชนบท แล้วก็วันนี้อากาศค่อนข้างจะ เย็นเพราะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว ถ้าท่านมาแล้วต้อง คนที่ชอบหนาว ก็เตรียมเครื่องนุ่งห่มกันหนาวมาด้วย แต่ถ้าคนไหนที่ชอบอากาศเย็นก็ ไม่ต้อง เอ่อเตรียมผ้าห่มมาก็ได้ อากาศเย็นสุขสบาย ตามสไตล์ของลูกทุ่ง สังเกตสองข้างทาง เป็นป่าไม้ต้นไม้เป็นธรรมชาติที่ อุดมสมบูรณ์ร่มรื่นครับ เดี๋ยวกำลังจะเข้าอีกหมู่บ้านหนึ่ง อันนี้หมู่บ้าน บ้านอะไร เดี๋ยวสักครู่นะครับกำลังขับไปเรื่อยๆ หมู่บ้าน ทุ่งคา ทุ่งคา บ้านทุ่งคา ข้างหน้าทางขวามือนี้เป็นโรงเรียน ทุ่งคาวิทยา ตอนนี้จากทุ่งคามาแล้วก็ถึงบ้าน ศรีบุญเรือง ด้านซ้ายมือนี้เป็นทางเข้าวัดทุ่งตึง ซึ่งเป็นพุทธสถานเก่าแก่อายุนับพันปี เราก็จะตรงไปเรื่อยๆอีกประมาณยี่สิบสองกิโล จะถึงบ้านขาม บ้านขามก็จะมีนั่นแหละน้ำตกน้ำพุร้อน สามารถลงไปแช่น้ำร้อยน้ำแร่ร้อนได้ ขณะนี้ก็เลยบ้านกิ่วมาแล้วนะครับ บ้านกิ่วตำบลแม่สุก อำเภอเจ้าหงจังหวัดลำปาง ตอนนี้เลยแล้วกำลังจะเข้าเขตอำเภอเมืองปาน ซึ่ง พื้นที่นี้เป็นพื้นที่การเกษตร ผสมผสาน มีหลากหลาย และ การทำ ถั่ว ปลูกกล้วยปลูกข้าวปลูกอ้อย ปลูก พริกผักสวนครัวต่างๆเก็บของป่าขายก็มี ตอนนี้มีขึ้นดอยเล็กน้อย ทางดีมากทางลาดยาง ลาดยางยังดีสภาพดีเพราะไม่ค่อยมีรถวิ่งสักเท่าไหร่ ดอยไม่สูงนักตอนนี้ก็จะลงดอยแล้ว เป็นป่าธรรมชาติยังอุดมสมบูรณ์ ดอยที่มองเห็นไกลๆนู้น ตอนนี้มีหมอกลงบนยอดดอย ดูแล้ว ชุ่มฉ่ำ อากาศดีเลยเชิญทุกคนทุกท่านเข้ามาเที่ยวชมธรรมชาติกัน เข้าเขตตำบลหัวเมืองแล้วครับ หัวเมืองอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง หน้านี้ปลายฝนต้นหนาว อาหารป่ามีเยอะอยู่ ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ด ผักต่างๆ สามารถเก็บ กินได้เลย ปลอดภัยปลอดสารพิษ ยอดไม้ใบหญ้าต่างๆที่กินได้ก็ ก็จะเก็บไปกินกัน เก็บไปขายก็มี กินไม่หมดก็เก็บขาย คนที่ไม่มีโอกาสได้เข้าป่าก็รอซื้ออยู่ที่ตลาด เป็นอาชีพเป็นวิถีชีวิตของคนชนบท ตรงนี้มีสะพานข้ามลำห้วย ถ้าหน้าน้ำหลากน้ำจะ ท่วมบริเวณนี้ยังมีร่องรอยอยู่ครับ หน้าฝนน้ำจะท่วม ตอนนี้เข้าเขตบ้านไร่บ้านขาม ตำบลหัวเมือง อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง เริ่มเข้าหมู่บ้านแล้ว ชมบรรยากาศสองข้างทางไปนะครับ ตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้ว เดี๋ยวก็จะต้องไปหา สถานที่ หาสถานที่พัก ค่ำคืนนี้ บริเวณป่าช้า ตอนนี้เข้าบ้าน ต้นงุ้น หมู่ที่สาม ต้นงุ้นหมู่สามครับ ถ้าเรามาแบบนี้ ต้องนอน กับธรรมชาติ ถึงจะได้บรรยากาศ ถ้าไปนอนกับ โฮมสเตย์ในหมู่บ้านก็ได้ แต่ว่า มันจะ ไม่ ประทับใจเท่ากับเรานอน กลางป่ากลางทุ่งหรือในป่าช้า นอนป่าช้าฟังเสียงกลางคืนนกเสียง นก เสียงจิ้งหรีด เสียงสัตว์เสียงแมลงต่างๆร้อง ได้บรรยากาศดี ครับ ดูสภาพทุ่งนาแบบขั้นบันได ดูแล้วสวยงาม เป็นระเบียบข้าวออกรวง แล้ว อีกไม่นานคงจะได้เก็บเกี่ยว บรรยากาศทุ่งนาสวยงาม น้ำตกแม่ปายเข้าทางนี้เลยครับข้างในมีน้ำพุร้อน น้ำพุธรรมชาติแต่เราจะไม่เข้าไป ชมท้องทุ่งนาข้างทางไปก่อนเด้อ วันนี้เรายังไม่เข้าไปที่น้ำตกที่น้ำแร่ แช่น้ำร้อนเด้อครับ เพราะว่าเข้าไปมันก็จะมืดละเดี๋ยวนี้เราจะหาที่พักก่อน เดี๋ยวจะเข้ารีสอร์ทแถว ป่าช้าแถวนี้
ถึงรีสอร์ทแล้ว
ขณะนี้ถึงรีสอร์ทแล้วครับอือหือ ตรงนี้นอนตรงนี้ดีมากเลย ค่ำคืนนี้เราก็จะพัก ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะครับค่ำคืนนี้เราก็จะพักกันที่นี่ ซึ่งเป็นโฮมสเตย์ ธรรมชาติ เดี๋ยวเราก็เดินขึ้นไปดูกันนะครับ โฮมสเตย์ธรรมชาติ น่านอนมากเลย สถานที่ดีตรงนี้ครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ด้านนี้เป็นห้องน้ำ ห้องสุขา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับห้องน้ำห้องสุขา น่าจะไม่ค่อยมีคนมาพักสักเท่าไหร่ ได้ดูแล้วสภาพก็ เป็นธรรมชาติที่ สงบดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเดี๋ยวจัดที่นอนก่อน โชคดี ทุกคน